สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมเข่งฟักทองมะพร้าวอ่อน แป้งเหนียวนุ่มข้ามวันอร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูขนมเข่งฟักทองส่วนผสมก็จะมีตัวแรกเลยคือแป้งข้าวเหนียวนะคะ ตามมาด้วยฟักทองค่ะ ปอกเปลือกล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี เนื้อมะพร้าวอ่อน ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยน้ำมะพร้าวอ่อนค่ะ นำฟักทองที่เตรียมไว้มานึ่งให้สุกนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 20 นาทีค่ะ จากนั้นเราจะใช้ส้อมนะคะ ยีให้ละเอียดขณะที่ฟักทองยังร้อนๆอยู่ค่ะ มาถึงขั้นตอนการนวดแป้งนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปในชามผสมค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ น้ำตาลมะพร้าว และฟักทองที่เราเตรียมไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เนี่ยนะคะ ให้เพื่อนๆนวดแป้งจนสามารถจับตัวเป็นก้อนได้แบบนี้ค่ะ ระหว่างที่นวดถ้ารู้สึกว่าแป้งแห้งจนเกินไปเนี่ย สามารถเติมน้ำมะพร้าวได้ทีละนิด จนสามารถนวดเป็นก้อนได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนวดแป้งต่อไปอีกสักประมาณ 5 นาทีเพื่อให้แป้งนุ่มนะคะ ขนมที่ออกมาจะได้นุ่มนิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ พอนวดแป้งครบ 5 นาที เราจะทำการละลายแป้งด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนที่เหลือค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ทีละนิดนะคะ แล้วก็นวดละลายแป้งค่ะ พอละลายแป้งกับน้ำมะพร้าวจนหมด แล้วก็แป้งเนียนดีไม่เป็นเม็ดนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เราจะพักแป้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ 3-4 ชั่วโมง เพื่อให้แป้งอิ่มตัวดีนะคะ จากนั้นเราจะนำขนมไปนึ่งกันค่ะ ตอนนี้เราก็พักแป้งมาครบ 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แป้งก็จะมีความข้นขึ้นนะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำแป้งเนี่ยไปหยอดใส่กระทงกันค่ะ วันนี้แม่ซีจะใช้เป็นกระทงใบตองแห้งนะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ใบตองสดมาทำเป็นกระทงก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นำแปรงหรือว่าทิชชู่นะ ไปชุบกับน้ำมันพืชค่ะ แล้วก็เช็ดให้ทั่วกระทงค่ะ เพื่อป้องกันขนมติดกระทงนะคะ พอเราทาน้ำมันทั่วกระทงแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะหยอดแป้งค่ะ ก่อนหยอดแป้งทุกครั้งนะคะ ให้คนก่อนค่ะ แล้วก็พยายามถ่ายแป้งเนี่ยใส่ภาชนะที่เทได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ประมาณเศษ3/4พิมพ์นะคะ ประมาณนี้ค่ะ และสุดท้ายเราก็จะแต่งหน้าขนมด้วยมะพร้าวอ่อนขูดนะคะ วางไปประมาณนี้เลยค่ะ พอเราตกแต่งหน้าเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำขนมไปนึ่งในน้ำเดือดจัดไฟกลางประมาณ 30 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็นึ่งมาครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอ้ นี่นะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ ขนมตอนนึ่งเสร็จใหม่ๆนะคะ เขาจะฟูขึ้นมาค่ะ แต่พอวางไว้สักพักหนึ่งขนมก็จะยุบตัวลงนะคะ เดี๋ยวเราจะวางให้ขนมเย็นตัวลงสักนิดนึง จากนั้นไปชิมกันค่ะ ตอนนี้ขนมก็เย็นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อันนี้ละกันนะคะ นุ่มมากๆ ดูแป้งค่ะ อร่อยนะคะ ไม่หวานมากด้วยค่ะ ได้กลิ่นหอมของมะพร้าวอ่อน ตัวแป้งก็นุ่มเหนียว ไม่แข็งกระด้างเลย ลองไปทำดูนะคะ รับรองว่าไม่ยากแล้วก็อร่อยด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ